สวัสดีครับ แลนต่ำโคกแตกมาอีกแล้ว ตำทะเล อือหือ อยู่ข้างถนนครับ โอ้นะ ลูกค้าสั่งโทรสั่ง จะเอาไปส่ง เหมือนเดิมครับ รถคันเก่าคันเดิม ทะเล อือหือ
ตั้งแต่ต้นสมศักดิ์
เสียงรถดังหน่อย มันมีร่มครับตรงนี้ก็เลยจอด ต้นก้ามปู อะไรวะ งง เสร็จแล้วหนึ่งครก ทำเสร็จแล้วก็จะเอาไปส่ง ครกที่สอง
จอดจอด
แสงเข้าดี ชัดเลย อือหือ อือหือ โอ้ย โอเค ชิมซะหน่อย ชิมกี่ครั้งเนี่ย ชิมสองครั้ง ไม่ชิมสองครั้ง
ชิมทำไมเยอะแยะ
ตักใส่ถุงครับ อืม เครื่องเน้นๆ อื้อหือ ดูครับ เต็มถุง ถ้าเทใส่จานต้องจานใหญ่จริงๆนะ ถึงจะใส่ได้
ตับไป
ตำป่า ตบท้าย ตบท้ายด้วยตำป่า จัดไป จวดจวด ยันเฮียนลูกค้าบ่มีห่มครับ เลยจอดตำข้างทางเลย อืม ปลาร้าทำเองเหมือนเดิม เออ ข้างถนนครับ คนเขาก็มองนะว่าทำอะไรกันนะ เจ้าเฮ็ดหยังกัน อ้าวลงครกไปแล้ว นั่นละ
หอมเปรย์มาใส่ แล้วไปเอาออกหน่อย
แม่ไปเอาเลย ตำป่าใส่หอมเปรย์เหรอ มันไม่แดดนะ คลิปนี้ปิดท้ายด้วยตำป่านะครับ ถ่ายให้ดูสามตำ ชิมอีกแล้วหนึ่งครั้ง ของแท้ต้องชิมสองครั้ง อืม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ นี่นะ เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ